หมดไปแล้วไอ้ โอ้ไปแล้วโอ้อ่านลมอ่ะ เดี๋ยวมันอยู่ในพี่ไอ้อยู่ในพี่แล้ว แล้วก็กินกันเดียวเนี่ยตะเทพเว้ย กันอื่นต้องกินเนาะหมานกันได้มันหมานกันนั่นเหรอ โอ้กันนี่มันดึงหมานล้อมันเห่าแม่นห้าหมื่นแม่นแสนมาแล้วรู้ มันลอยกัน ต้อมมาสวิง
ไหนนี่ไปเออ
เพ่เพ่เพ่ ถึงบอกแล้วได้กลิ่นอยู่ยี่ซกเนี่ยกลิ่นมันแรงถึงบอกแล้วมันกลิ่นมันแรงนะหมายเนี่ย เข้ากลางไหม เออ
เออเรียบร้อย
มาละหนึ่งเส้นของไผ่บ่ะ ของตัวเก้านะกันอะ โดนของตัวเก้ามากอะ ของผมนะมา
หนึ่งก็ไม่ใหญ่
ยกเลย อ่าแตกแล้วจ้า โอเค นี่นี่ไซส์ไม่ใหญ่ครับ เจ้าผมสามโล ตัวนี้มันสองโลไป กินเนี่ยสายสีฟ้าเนี่ยเดี๋ยวก่อนให้มัดไม่แปลง เออผมแปลงไว้ให้อยู่สองเส้นอยู่ กินสีเนี่ย อ้าดอกเบ็ดมีกามีสีนะ เหี่ยวนะเดี๋ยวมันเอาปลากัน อ่าเพื่อนๆแต้มสองมาแล้วครับตัวนี้ไม่ใหญ่มากนะประมาณ สองโลกว่านิดๆนะ อ่ะ หยัด โอ้ <laughs> หาว่าละ เอาเหมาะจะปล่อยเหมาะ โอเคครับได้กะไม่เป็นปัญหาว่ะ จัดไป โลห้าสิบนะกะ